โอเคครับ สวัสดีครับพบกับผมอาคีที่สุดเกียรตินะครับ อือหือมาแหลงอะไรกันนี้ โอเคครับ <laughs> เปลี่ยนแนวบ้าง เปลี่ยนแนวบ้าง โอเค อุ้ยดังไปเปล่า โอ้ดังไปไป โอเค หวังว่าทุกท่านคงจะได้เรียนผมเลยเลย <laughs> เอาป่าวะ อ่ะ รอบนี้เดี๋ยวเรามา เล่นอะไรได้ ซึ่งตัวละครที่ผมจะเล่นในวันนี้นั่นแน่นอนครับ ว่ามันก็เป็น Ghost Rider อื้อหือเป็นไงครับ อัพมาสักโคตรเทพ Ghost Rider รอบนี้ไม่ชนะก็บ้าแล้วนะครับ ซึ่งพูดได้เลยว่าโหดสัตว์รัสเซียมากเลยครับ อือหือไม่เชื่อก็ไปดูกันแล้วกันนะครับ แล้วมันท่าที่แบบโอ้โหสู้แล้วโคตรสะใจอ่ะจริงๆอ่ะ Ghost Rider ประวัติโดยย่อของผมที่ผมคิดมาก็ ประมาณว่าเขาชื่อว่าจอนนี่เบฟนะ คราวนี้เขาก็สืบเชื้อสายมาจากตระกูลที่ ได้รับพลังของไอหัวกะโหลกไฟครับ ซึ่งไอหัวกะโหลกไฟตัวจริงมันดูมันถูกขัง มันถูกเมฟิสโตขังไว้ครับ เมฟิสโตก็คือเจ้าของนรกอะครับ เนี่ยแค่นี้ครับ จุดกำเนิดของมัน แต่พูดถึง Ghost Rider มีหลายคนนะครับ ไม่ได้มีแค่คนเดียวอย่างที่เราเห็นในนี้ครับ ถ้าใครดูหนังมันก็จะรู้ว่ามีสองคน แต่เอาจริงในโลก comic มันก็มีหลายคนนั่นแหละ นะ มาเล่นอัตโนมัติเว้ย เดินไปให้มันเดินไป แต่มันก็โง่ครับ <laughs> ไอตอนเดินมันไม่คิดจะตีของเลย ปิ้ว หมอไฟชนอ่ะเป็นไงล่ะ เฝ้า นี้โซฟาด อุ้ย ฟืบ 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 อือหือ โคตรชอบจริงๆ แต่อันดับแรกเก็บของก่อนไหม เออ เก็บของก่อน ช่วงนี้ต้องใช้สอยประหยัดครับ เนี่ยมันตรงเนี้ยเห็นไหมครับ อือหือ แต่ผมก็งงอย่างนึง มันโดนไฟแล้วเลือดลด ผมก็งงอ่ะเฮียมึงก็เป็นไฟไม่ใช่มึงโดนเลือดลดได้ไงวะ เออ อันนี้คือสิ่งที่ผมงงมาก เพื่อ ไป นะครับ มาด่านเดียว Ghost Rider จบ ก็แค่เหมือนว่ารีวิวตัวละครอะไรแต่ก็ไม่ได้มารีวิวอะ เหมือนว่าเล่นแค่ตัวละครนั้นให้ดูเฉยๆอะจริง อ่า มอไซค์ เฮ้ย ว้า ชอบชอบจริงๆชอบตัวนี้มาก โห มอไฟก็โหดอะจริงๆถ้ามันมาหลายตัว ไอ้ท่าแรกก็โหดนะ ถ้ามาหลายๆตัว เห็นไหมทีเดียวตายหมดอะ แต่ตัวนี้มันไม่เหมาะกับสู้กับตัวใหญ่นะ เพราะว่าการสู้กับตัวใหญ่นี่เป็นอะไรที่ยากมาก โอ้โห <laughs> skill ไฟเต็มเลยจริงๆ ในตรงเนี้ยตรงเนี้ย เดี๋ยวเอาให้ดู เนี่ยตรงเนี้ยโคตรเยอะ ด็อกเตอร์ออคโตปัสนะตัวร้ายสไปเดอร์แมน ซึ่งพูดเลยว่าในหนังสไปเดอร์แมนภาคสองแม่งหล่อกว่าเยอะ ไปอยู่ เอ้ย ออกออกออกท่านี้ห้ามโดนครับ เพราะแม่งแรงชิบหายเลย เรียกคนหน่อย เย่ปืบ <laughs> เรียกคนมาไม่ทันสามวิชนะ อย่า สุดยอด ชอบจริงๆ Ghost Rider นั่นเองนะครับ อืม เป็นไง เท่ไหมล่ะ เอาเป็นว่าก็ขอจบคลิปแต่เพียงนี้แล้วกันนะ อ่า มาแค่นี้ครับ Ghost Rider